บ
สวัสดีครับก็
อ่าแนะนำตัว พี ดี ของเรานิดนึง
ก็เป็น พี ดี มิสแกรนด์ชลบุรีนะครับ ก็จบลงไปแล้ว เราได้คนมงเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างปลดล็อกนะครับ แล้วก็ก็มันก็มีข้อผิดพลาดหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข เพราะผมก็พยายามที่จะปรับและแก้และเปลี่ยนจนมากที่สุด วันนี้ที่บางคนบอกทำไมมีในไลฟ์บอก พี ดีร้องไห้ใครมงกันแน่หรืออะไรยังไงหนึ่งสองสามสี่เราก็บอกว่ามันเหมือนเป็นได้ปลดล็อก แล้วมันก็มีความรู้สึกที่เราเคยคุยไว้ตั้งแต่แรกว่า เด็กเรามันไม่ได้เยอะสิบคนเราอยู่กันเป็นครอบครัว แล้ววันนี้เราต้องเลือกแค่คนหนึ่งคน บอยก็บอกว่าบอยเลือกไม่ได้ ถ้าพูดอีกทีก็ร้องไห้อีกทีเราก็บอกว่าบอยเลือกไม่ได้หรอก เราก็เลยแบบใครก็เลือกใครอยากเลือกเลือกเถอะบอยขอบอยเป็นไม่เป็นผู้พิพากษาใคร บอยขอให้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ก็ให้มันเกิดขึ้นไป แต่บอยก็ protect เด็กน้องๆทุกๆคนว่าเมื่อหนูจะไปที่ไหนก็แค่บอกพี่พี่ยินดีที่จะ support อยู่หลังบ้านเสมอ แล้วก็เราก็จะได้ร่วมงานกันต่อไปแค่นั้นเอง
ตอนแรกตอนแรกเห็นประกาศมีสิบเอ็ดแต่ว่าเหลือลดลง
เหลือสิบก็คือมีน้องคนหนึ่งสละสิทธิ์ไป
หายไปคนหนึ่ง
ก็ก็คือก็โอเคสละสิทธิ์ก็สละสิทธิ์เราก็ไม่ได้อะไร
แล้ว
สำหรับคนสำหรับคนมง กับกับเราอะถูกใจไหม
ถูกใจไหมลูก
ก็วันนี้ก็ต้องตอบว่าถูกใจ ก็ต้องพูดตรงๆครับ วันนี้ตอบว่าถูกใจ เพราะว่าอ่ากระแสน้องก็เนาะเราทำงานมิสแกรนด์มันก็ต้องอยู่กับกระแสอยู่กับอยู่กับ สี่ บี อยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่กับองค์ประกอบโดยรวมนะครับผมเอ่อมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เรารับรู้มันเกิดขึ้นมันก็มันก็มีมันก็มีมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราเราเรียนรู้กันมาเก้าวันสิบวันเรารู้ว่ามันมีอะไรเป็นอย่างไรแบบไหน เราพยายามที่จะ control ทุกอย่างแล้ว แล้วบางอย่างมัน out of control ที่เราไม่สามารถ control ได้ก็ก็ต้องปล่อยมันก็ปล่อย
แต่เรียกได้ว่าน้องเขาก็ตอบคำถามดีมากด้วยข้อมูลชลบุรีแน่นมาก
ใช่ครับ แน่นมากก็คือน้องก็คงก็ไปถึงบอกว่าคำถามบอยยังไม่ตั้งเลย speech บอยบอกอยากพูดอะไรพูดอ่าคำถามก็ไม่มีก็ของดีจังหวัดมาตั้งทำอะไรก็ทำเราก็เลยบอกว่าเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดเพราะเวลาคนเราอ่ะวันหนึ่งถ้ามันต้องเป็นหลาย ๆ คนมันเหนื่อยวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วมันก็เป็นตัวของตัวเองไปเลยใครเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดคนนั้นก็เอาไป
เห็นก่อนวันหนึ่งมีปัญหาทางด้านเทคนิค
ใช่ ใช่บอยก็ขึ้นก็รีบก็วันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ยังมีบอยเลยบอกว่าปัญหาอะไรที่คือบางอย่างเราเราไม่ได้ทำเองและและธุรกิจแบบนี้เราไม่สามารถทำเองได้ทุกอย่างเราก็พยายามหาซอสที่ดีที่สุด
ก็รีบแก้ เห็นว่ายังไม่ได้นอนด้วย
ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะครับก็ก็ก็ผมบอกว่ามันปลดล็อกแล้วก็จบแล้วเต็มที่
แต่ถือว่าโล่งอกแล้วตอนนี้
โล่งอกและสบายใจนะโอเค
ครับแล้วยังไงเอ่ยแล้วหลังจากวันนี้เราจะต้องมีกิจกรรมกิจกรรมอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงน้องก็ไปวัดไปทำบุญแค่นั้นเองครับแล้วก็หลังจากนี้ก็มีกิจกรรมของกรองเรื่อยๆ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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
ส่วนน้องคนไหนจะทำร่วมกิจกรรมเราต่อหรือว่าจะไปเวทีอื่นก็
ไปต่ออื่นเราก็ยินดี support ครับเพราะว่าแกรนก็คือครอบครัวเราก็อยากให้เป็นครอบครัวเดียวกันเราก็ไม่อยากจะ ไปอะไรใหม่ๆบอยก็เลยบอกว่าวันเนี้ยมันทำอะไรมันมีข้อผิดพลาดเราเป็น พี ดี ใหม่เราก็ไม่ได้แบบเก่งเรื่อง production เราไม่ได้เก่งทุกทางเราไม่ได้เก่งทุกเรื่องแต่วันเนี้ยเราก็ทำเต็มที่บอยก็มั่นใจว่าหน้างานบอยก็ดูแลแล้วก็ support ทุกคนเต็มที่เหมือนกันเนาะ
แล้วเป็นไงมีเพื่อนๆ พี ดี มาร่วมมากมาย
ก็ดีใจครับเพราะบางคนก็บินมาจากภูเก็ตบางคนก็มาจากหลายๆที่แบบบินลงมาแล้วแบบ ก็ขอบคุณก็ไม่รู้ก็หลายๆจังหวัดเนาะเขาก็เขาก็มาด้วยความที่เราแบบเออก็เป็น พี ดี ใหม่เราก็ดีใจครับแล้ววันนี้ก็เวทีไม่โล่งคนเต็มฮอลเราก็ happy
เสียงร้องเสียงกรี๊ดเสียงอะไร
เดี๋ยวชัดเจน
ชัดเจน วันนี้งานภาพทั้งงานสถานที่ยอดเยี่ยมมาก
โอเคดีขอบคุณครับขอบคุณสื่อทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณขอบคุณทุกๆอย่างก็บอยก็เป็นคน เมื่อพูดเรื่องเรื่องที่มันเป็นสาระไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าพูดเรื่องแบบเอออะไรที่มันไหลก็เราไปได้เรื่อย
แต่น้องๆน้องๆเอ่อเขาเขาชื่นชมพี่มากว่าแบบดูแลอย่างดีแล้วก็แบบให้ความ เป็นกันเองมาก
เรา ใช่เราก็บอกว่าเราอยู่น้อยคนบอยถึงบอกไงว่าวันนี้ให้บอยเลือกตัดใครสักคนบอยทำไม่ได้การที่เราจะแบบสั่ง ใครสักคนหนึ่งแล้วก็ต้องมันต้องบอกมีทั้งดีใจและเสียใจบอยเชื่อว่าปีหน้าก็เป็นแบบนี้อีกบอยก็ดีที่ไม่ต้องเอาเยอะนี่เนาะ
แต่แต่น้องๆเขาช็อกนะว่าพี่บอยร้องไห้มาวัน
เออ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 ใช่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 เราก็คือมันมันปลดล็อกบอยบอกตรงมันปลดล็อกใครไม่เป็น
น้องๆที่หน้ามง
พี ดี ไม่รู้หรอกครับว่าวันหนึ่งที่คุณเจอการโดน โดนแบบการจ่ายเงินแล้วไม่ทำงานโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วไม่ได้คุณภาพงานที่ดี มันบ่อยครั้งแล้วมันเม็ดเงินมันไม่ใช่น้อยมันหลายแสนเกือบครึ่งล้านอย่างเงี้ยแล้วเราก็เทไปแล้ววันนี้เราเปลี่ยนใหม่ปัญหาเดิมๆก็เกิดขึ้นแต่น้อยลงก็ช่างมันก็เราก็ out of control เราก็ปล่อยแล้วเรารู้สึกว่าปลดล็อกแล้วก็จบ หลังจากนี้เราก็เดินหน้าพาน้องหางานหาเงิน ทำธุรกิจกันต่อไปแค่นั้นเอง
เป็นไงฮะหลังจากที่ได้ประสบการณ์แล้ว ต่อปีหน้าไหมฮะยังต่อไปเรื่อยๆไหม
ก็ ต้องต้องต่อเพราะว่าหลายๆ พี ดี หลายคนก็บอกว่ามึงต่อเราก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเราก็จะ happy
ครับก็สุดท้ายนี้ก็คือฝากผลงาน
ฝากเชียร์น้องๆทั้งสิบคนของมิสแกรนด์ชลบุรีไม่ว่าจังหวัดใดไปจังหวัดใดก็ขอให้เปิดแขนรับแล้วก็ขอให้น้องก็ไปต่อแล้วก็ให้ได้มงในจังหวัดเราเอง
แล้วของของพี่บอยจะมี ธุรกิจมีอะไรบอกถึงพวกเราบ้างไหม
คือตอนนี้ก็มีก็มีโรงแรมที่เราทำนะครับก็เป็นโรงแรมของเอ่อ แอล จี บี ที แล้วก็มีห้อยจ้อนางงามที่เราทำขึ้นมาก็ก็ขายแล้วก็กินอะไรเข้าไปก็แค่นี้เองครับไม่มีอะไรครับก็ช่วยอุดหนุนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็น้องก็ไลฟ์สดไปทั่วนิดๆหน่อยๆทำไปก็คืออยู่กับบอยไม่ต้องเครียด หิวก็กินง่วงก็นอนอยากปาร์ตี้ก็ทำอยากทำอะไรก็ทำแต่ขอให้เมื่อเข้ากองแล้วเอาตัวรอดเมื่อวันนี้เราก็ฟูมฟักทุกอย่างแล้วเราก็จะปล่อยเสือตัวหนึ่งเข้าป่าเสือตัวนี้มันต้องสามารถหาอาหารกินเองได้เราก็คงไม่ เอาเอาเสือป่ามาไว้ในบ้านเราขอเอาเสือที่เราเลี้ยงดูแล้วเสือบ้านไปอยู่ในป่าที่เก่งแล้วก็รอบรอบด้านทั้งหมด
พูดถึงการปูทางไปมงใหญ่ เตรียมพร้อมอย่างไรไงบ้างครับ
เอ่อ คือตอนเนี้ย
ชุดประจำชาติก็
ชุดประจำชาติทุกอย่างเราพร้อมหมดแล้ววันนี้เรามีทีมออกแบบทุกอย่างเราเห็นแล้วมันถูกจริตเราแล้วมันตรงเราแล้วก็คอนเซ็ปต์ทุกอย่างเรามีหมดแล้วดังนั้นเราบอกก็เลยมองว่าก็ go on ครับ ก็เดินต่อแล้วคนมงบอยมั่นใจว่า เป็นเด็กน่ารักแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายก็วันนี้น้องอาจจะไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งแต่บอยเชื่อว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเก่งทุกทางขอแค่ มีอะไรบางอย่างที่สามารถทำให้บอสได้เห็นบอสมองออกว่าสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้บางคนเก่งแล้วไม่สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้มันก็มีเยอะแต่บอยมองว่าศักยภาพเพิร์ธสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้วันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วเราก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้บอยก็ไม่สามารถ control ได้เพราะ เราอยู่กับปัจจุบันวันนี้เราทำไปแล้วพรุ่งนี้ก็ ตื่นเช้าว่ากันใหม่ เนาะแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเครียดเพราะบอยก็เลยบอกบอยก็บอกกับน้องเสมอว่าวันหนึ่งพี่เข้าใจพวกเราถ้า คนที่ยิ้มหัวเราะ ยิ้มกับคนอื่นได้ทุกคนมึงอาจจะคนเป็นคนที่เครียดที่สุดก็ได้แต่ไอคนที่แบบเครียดที่ทำให้คนอื่นอาจก็อาจจะไม่ได้เครียดเท่ามึงก็ได้คนที่แบบยิ้ม หัวเราะทำให้คนอื่นมีความสุข แล้วทั้งที่ในใจมึงอาจจะทุกข์ทุกเรื่องมึงเก่งมากบอยก็เลยบอกว่านั่นแหละคือคนที่ เก่งที่สุดแล้ว
ครับ ดูดูแล้วแบบมองมองเพิร์ทออกไหมว่าเราเราจะส่งเสริมอะไรเพิ่มเติมดันเข้าไปอีก
เพิร์ธอาจจะปรับลดหุ่นลงให้ผอมลงนิดหน่อยแล้วก็เดินต่อ go on
ครับ
กำลังใจให้ มิสแกรนด์ชลบุรีปีนี้
ให้ทั้ง
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะบอยก็ไม่ได้มีสื่อไม่ได้มี connection อะไรมากมายเพราะเราก็มีทั้งบอยทำเวทีผู้ชายด้วยแมนฮอตเนาะแล้วก็คือหลายๆอย่างคือแมนฮอตผู้ชายบอยทำมาบอยยังไม่ขนาดนี้เลยแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเราอยู่ดีมาผูกพันอะไรกับผู้หญิงก็ไม่รู้ทั้งที่เราก็แบบกูก็แบบไม่ได้อินอะไรกับผู้หญิงมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูมาร้องให้ทำไมแต่กูทำเวทีผู้ชายกูผูกพันประมาณก็เยอะแต่กูไม่ร้องสักหยดอย่างนี้ผู้หญิงนี่กูโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
พูดถึงแมนแมนฮอตอินเตอร์นิดหนึ่งที่เราเชิญมา
ใช่ อ่าแมนฮอตอินเตอร์ก็เป็นเกาหลีคือน้องจริงๆน้องเป็นศิลปินนะครับที่อยู่คือที่อยู่เกาหลีแล้วก็เป็นศิลปินที่มีชื่อพอสมควรแล้วก็และในส่วนของเอ่อน้องก็ยังมีผลงานซีรีส์ที่ฟิลิปปินส์คือก็แมนฮอตก็ก็ go on ไปได้ไกลมากแล้วครับแล้วก็วันนี้น้องก็มาอยู่กับเราแล้วก็จะอยู่ไปถึงอินเตอร์แล้วก็ยังเข้าร่วมงานที่วอลฟีนวันที่สิบสี่ก็ยังไปเจอกับน้องจินได้ นะครับผมที่งานมิสแกรนด์สระบุรีของงาน เอ็ม จี ไอ ที่มี
สิบสี่
สิบสี่นี้ครับก็ไปเจอได้
ครับ ครับ
ก็จะได้เห็นเกาหลีใส่ชุดไทยเนาะเตรียมจับตามองเลยผมก็ไปให้แซ่บเนาะเมื่อพี่เขาตั้งใจมาหาเราแบบนี้เราก็ตั้งใจกลับไปให้เขาก็คืนกลับไป
ครับ
เนาะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ